พระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้ว ถ้าไม่ชอบอานาปานสติกสิณ10กองไปลองดูสิ ถ้าอยากลอง แต่สำหรับครูบา ชั่วโมงนี้ครูบายืนยันเรื่องเดียวอานาปานสติ ตัวเดียวที่ช่วยครูบาพลิกกลับมาได้มาอยู่กับตัวเองได้มาอยู่กับตัวเองเป็นเห็นตัวเองได้เห็นตัวเองเป็น อย่างน้อยๆก็ต่างจากเดิมยอดของอานาปานสติ หรือ เคยมีเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับอานิสงส์ของอานาปานสติ แต่ครูบาชอบมากที่สุดคืออานิสงส์สองประการของอานาปานสติ อานิสงส์สองประการของอานาปานสตินั้นมีอะไรบ้าง อย่างน้อยๆก็อนาคามีเมื่อตอนใกล้ตาย อย่างมาก อรหันต์เมื่อตอนใกล้ตาย ตอนแรกครูบาก็ตีโจทย์ยากอยู่นะ แค่ดูลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ จะกระโดดข้ามไปถึงอนาคามีได้ยังไงโสดาบันก็ไม่ได้เป็น สกิทาคาก็ไม่ได้เป็นกระโดดข้ามไปอนาคามีเลย ครูบาไปดูที่ตรงไหนก็ไปดูที่หัวข้อของอนาคามี มีอะไรบ้าง สิ้นราคะสิ้นโทสะแต่ยังมีมานะอยู่แล้วย้อนมาดูที่การฝึกของตัวเองการหายใจเข้านั้นเราเป็นยังไง หายใจออกนั้นเป็นยังไง ลองทำเป็นแบบชุดทดลองสำหรับตัวเองดูลองหายใจเข้าเอาความรู้สึกแนบไปกับลมจริงๆแนบจนแม้แต่ความคิดก็ไม่ผุด ในขณะนั้นมันสงบนะในขณะนั้นมันไม่มีอะไรนะ แม้แต่ มโนกรรมก็ไม่ผุดวจีกรรมก็ไม่มี กายกรรมยิ่งแล้ว นั่งนิ่งอยู่ แต่ยังมีเราที่คอยบังคับลมหายใจเข้าหายใจออกมีความรู้สึกที่แนบตามลมไปอยู่ ก็มาดูตัวเองในขณะนั้นราคะก็ไม่มีนะในขณะนั้นโทสะก็ไม่มีนะ แต่ยังมีเราที่คอยเฝ้า ควบคุมลมอยู่ถ้าตายตัวนั้นก็คง พอใกล้เคียงอยู่มั้ง เพราะในขณะจิตนั้นเราไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่มีราคะไม่มีโทสะ แต่ยังมีมานะยังมีตัวตนอยู่ ว่าจะลองตายเองอยู่แต่มันไม่ตาย ก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าจะยืนยันได้ไหมแต่ถ้าเกิดทำเป็นชุดทดลองในขณะที่เราไม่มีราคะไม่มีโทสะนั้นมันเป็นเช่นนี้ อาการมันเป็นแบบนี้ สภาวะมันเป็นแบบนี้ อันนี้มันทำให้เราเห็นได้ ถึงแม้จะไม่ยืนยันชัดเปรี้ยงว่า อันนี้ใช่ แต่อย่างน้อย มันก็ให้กำลังใจตัวเองได้ แล้วหน้าที่เรามีแค่ทำให้มาก เจริญให้มาก ก็หมายความว่ารักษาระดับนี้ไว้ หายใจเข้ากับความรู้สึกแนบกับลมหายใจไว้หายใจออกกับความรู้สึกแนบกับลมหายใจไว้ ทำใจเผื่อไว้ถ้าตายในลมไหนเราก็ยังอยู่ในสภาวะนี้อยู่ โดยที่เราไม่ต้องไปเพ่งเรื่องมรณานุสติเลย มีหน้าที่อย่างเดียวอยู่กับลมให้ได้แนบกับลมให้เป็น มันก็เบากว่านะ ไม่ต้องไปนั่งคิดเรื่องนั้น ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องนี้ไม่ต้องมาคาดคะเนไม่ต้องคาดเดาทำให้มันเป็นปัจจุบันขณะอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรื่อยๆอย่าลืมนะ อนาคามีเมื่อตอนใกล้ตาย อรหันต์เมื่อตอน ใกล้ตาย โจทย์มันก็บอกชัดเจน ถ้าเราทรงอยู่ในขณะนี้แล้วตายโอเคมีสิทธิ์อยู่นะ <coughs> และมันเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้า ท่านยืนยัน เราเป็นผู้เดินตาม ถ้าไม่เชื่อผู้เดินไปก่อน ก็ไม่รู้จะไปเชื่อใครแล้วเนาะ ไม่ต้องรอให้ปราชญ์ที่ไหนมาอธิบายไม่ต้องรอให้ปราชญ์ที่ไหนมายืนยัน เราทดสอบเอา เรียนรู้เอาศึกษาเอาแต่พอมันไม่ตายเราก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้อยู่กับโลกณปัจจุบันให้ได้ ทำยังไง ในการอยู่ร่วมกันนั้น จะเป็นอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เราไม่สามารถไปบังคับคนอื่น ให้เป็นอย่างใจเราได้ แต่เราสามารถควบคุมดูแลตัวเองให้เป็น ในแบบที่ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใคร ถ้าเป็นปุถุชนก็มาดูเอาตัวศีลห้าเป็นหลัก ปาณาติปาตา อทินนาทานามุ กาเมสุมิจฉามุสาวาทาสุราเมรยะ นี่คือ มนุษย์สมบัติ เราก็มีหน้าที่แค่พยายามระวังตัวเองไว้ อย่าให้เป็นอย่าให้เป็นอย่าให้เป็นพอเราไม่เป็นเราก็ไม่จำเป็นต้องไป วุ่นวายกับใครแล้วเพราะเราไม่เป็น พิษเป็นภัยกับใคร ถ้าเรา ระวังตัวได้ คนอื่นก็ไม่ต้องมาระแวดระวังเราเราก็ไม่ต้องไประแวดระวังใคร มีสติอยู่กับปัจจุบัน ลองทำดู มันก็ง่ายดีนะ แล้วตัวเราก็ไม่เดือดร้อนด้วย แต่ถ้าเกิดเผลอหลุดออกจากพวกนี้เมื่อไหร่ เราเข้าไปเป็นอารมณ์นั้นเข้าไปเป็นอารมณ์นี้เมื่อไหร่ ความเดือดร้อนก็เริ่มมา ความวุ่นวายก็เริ่มมา คนแรกที่เจอคือเรา พอเจอมาแล้วเราก็เอามันออกไปให้คนอื่นด้วย อันตรายไหมล่ะ